สวัสดีค่ะ เดี๋ยวยายแมวมีปัดขิงแม่ลูกอ่อนหลานนะคะพี่เจ้าติดใจกินร้อยจังหวะ เนียดอมเออเอ็ดหูนู่นนะคะ เอาไม่เอาหัวหอมมาตะกี้แต่แกนไปไป แต่กาสามจันนะคะเดี๋ยวยายแมวไม่ได้เจียดที่ยายแมวซอยขิงก่อน ขิง หัวหอมใหญ่ขิงอ่อนนะคะ เดี๋ยวยายแมวซอย ขิงอ่อน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมายี่ไหม มึงช่วยจีบมันที่รองวะ เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่ได้
ขิงอ่อนด้วยพี่น้องเดี๋ยวยายแมวซอยนะคะ แป๊บหนึง เอาเดี๋ยวแมวซอยขิงนะคะขิงขิงอ่อนด้วย
ไม่ได้ปองไง เอา
เดี๋ยวน้ำเกลือหน่อยนะ
ไม่ทำให้ไม่ทำให้
ใส่ไม่ได้ผงแขวนด้วยไม่เหนียว
ไม่นู่นไหนตุ้มมันเดี๋ยวนี้อันนี้ ได้คุกไว้นะ เนาะ ไม่คือมันน้องรักอะไร อร่อยไหมอ่ะ
อืม เอาดูกันเลยแล้วนะคะตอนนี้แม่ซอยเซ็ต เอากิ้งซอยเสร็จแล้วนะคะ ดีแม่เจียดหมูสามชั้น
อืม เอาได้ไหม ได้ไหม ไม่ปิดไว้เลยนี่ อ๋อเนี่ยเหรอ โอเคนี่ได้กำก่อนนะ
อ๋อเดี๋ยวเราก็มาเล่ตอนยายแมวเจ็ดเซตนะคะแป๊บนึง ยายแมวฟัดทิ้งนะ น้ำมันหมู ตัวเทียม นี่
ก็ตาด้วยเลย
ยายแมวอีเจียวกากหมูนี่เอิ้น ทำแคบหมูมันติดตายายแมวใส่ตามจันนะคะ อืม เครื่องทีก็ติดด้วยหม้อ ไม่ตายไม่ไหม เดี๋ยวปัดให้หอมก่อนนะคะปัดให้สุกก่อน ใส่ที่ ที่หงอนด้วยเลยอย่าแมวค่อย แค่ดูนี้ เดี๋ยวแม่ยิบถึงสูงให้ถึงมืออย่าแมวก่อน น้ำมันห้อย ตาล น้ำปลา ซีอิ๊วดำ ตาอย่าแมวมีสามลูกนะคะลูกนี้เอาไว้กวนมุม โอ้เดี๋ยว แมวใส่กิ้งไปเลยว่านะคะ อืม หอมพ่ออยู่น้องเอ้ยกิ้ง ป้าตาล่านกินไม่ใช่มันกินกิ้งมันกินหมู น้ำมันห้อยนะคะ เม็ดเวลลาวขวดนึง น้ำตาลทราย น้ำปลาตามที่บีบแต่ละตามโจรอย่างแมว อ๋ออันนี้เราประมาณส่วนโจรตามโจร ซีอิ๊วดำ อืม เห็ดอูนู เห็ดอูนู อืม หอมพี่น้องเอ้ย อืม แป๊กตึงใจแล้วเต็มตาเลย ใส่กล่องร้อยสักนิด อ่า ปลาอีก อ๋อเสร็จแล้วนะคะ ใส่หอมใหญ่ โอ้พี่น้องเอ้ยสามชั้นผัดขิงนะคะกิโลกว่าๆ ใส่ซีอิ๊วดำสักนิด อ๋อเสร็จแล้วนะคะ สามชั้นผัดขิงแม่ลูกอ่อนเบอร์ที่สอง เสร็จแล้วค่ะ อืม เสร็จแล้ว